ครับสวัสดีครับวันนี้อยู่กับเกม Roblox กันนะครับ วันนี้จะมาเล่น map Escape Running Head นะครับ เรามาดูกันดีกว่าครับว่าด่านนี้จะเป็นยังไงกันนะครับทุกคนเห็นว่าด่านนี้มันมีนานแล้ว เพิ่งเล่นอ่ะทำไมอ่ะมีปัญหาไหมอ่ะล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น โอเคครับไปเดี๋ยวเราไปลุยกันดีกว่าครับไป let's go โอ้โหอ๋อมันมีด่านทั้งหมด 12 ด่านนะครับทุกคนแล้วดูตัวละครเรา เดี๋ยวเราไปลุยกันดีกว่าครับอ๋อโอ้โหแล้วมัน
ใจ
ทางมันดู
ตัวเอง
เชี่ยตกใจหมดเลย เฮ้ย ตัวอะไรเนี่ย เฮ้ยไปทางไหนต่อวะ เฮ้ย โอ้ มันดักตบนี่หว่าฮึบชึบโอ้ไม่ใช่แหละ เฮ้ย ฮึบเอ้ย ฮึบฮึบเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ
ปากฟันแล้วนะ
ใจ
เฮ้ย
ตัวเอง
เชี่ยน่ากลัวน่ากลัวตกใจหมดเลย ชึบชึบชึบ
Nothing beats a Jet2 holiday. And right now, you can save £50 per
ดักกันอย่างนี้เลย เอ้ย ขาสั้นกระโดดขึ้นไม่ได้ ก็ดีดีโอ้เรียบร้อยได้แล้วได้แล้วได้แล้ว เฮ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โอ้ยเฮียตกใจหมดเลยฮึบฮึบเฮ้ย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 
ใจ
ทางไหนวะอะไรอ่ะเฮ้ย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 จะดักเฮ้ยเดี๋ยวข้างหลังตามข้างหลังตามตกใจหมดก็ไม่เท่าไหร่ทุกคน
ชิวๆนะ
เอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ย
เอ้า
ไม่เท่าไหร่ทุกคน easy ว่ะเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ยแน่ วายวายทำอะไรฉันไม่ได้หรอกง่าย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 โอ้โหเห็นไหมเราผ่านละฮึบ
ก็ไม่ได้ยากนี่นะ
เฮ้ยรู้นะว่าก้อนแดงๆเนี่ยแกจะหลอกฉันใช่ไหมล่ะ
ฉันไม่หลงกลแกหรอก
ฮ่าฮ่า เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ย โอ้ my เกือบแล้วไม่ใช่แบบ โอเคผ่านละต่อไปเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยติดอะไรเนี่ยฮึบโอ้ยเกือบแล้วโอ้นี่ไง <laughs> น่าจะเลอะตกใจหมดเลย เฮ้ย เฮ้ยติดก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่นี่คุณโอ้อันนี้จะเป็นแบบว่าเก่าๆหน่อยคลาสสิกคลาสสิกนะชอบนะแบบนึกถึงมาริโอเลยง่าย easy ก็แย่แล้ว step มาริโอไอ easy easy อะไรอ่ะ เอ้ย เกือบแล้วแต่ว่าง่ายอยู่ง่าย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  easy easy ว่ะ easy ว่ะ
ใจ
โอ้โหอะไรเนี่ยอันนี้คืออะไรลาวาเหรอโหย easy ว่ะ easy ว่ะทุกคนอี โอ้อันนี้ยิ่งแล้วใหญ่เลยหลับตาเล่นได้เลย เรียบร้อยโอ้อะไรอันนี้คืออะไรอ่ะเฮ้ยตู้โอ้โหโอ้ easy ง่ายง่ายง่ายก็ไม่ได้ยากนะนี่คือดัด นี่คือ bug ปะ เหยียบหัวถือว่า easy ฮึบชึบโอ้โห มันก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่นะโว้ขับจักรยานเหรอเฮ้ยน่ารักอ่ะก็ไม่เท่าไหร่ก็ไม่เท่าไหร่ easy ฮึบ ฮึบ เฮ้ย อะไรอ่ะ ตรงนี้น่าจะ ยากอยู่ กระโดดข้ามได้อยู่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  ก็แย่แล้วก็แย่แล้ว เฮ้ย อะไรอ่ะ
เย้
มีให้เลือกระหว่างเป็นจรวดกับ easy แบบนี้น่าจะสนุกกว่า โอ้โห อะไรอ่ะ ยิงได้ด้วย
เฮียก็เนี่ย
สนุกแล้วสนุกแล้ว speed ได้ปะไม่ได้เหรอใจตัวเองมานานแล้ว เป็นด่านที่ให้เราแก้แค้นนะครับทุกคน อุ้ยอุ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหยิงก่อนยิงก่อน สนุกกว่าเนี่ยด่านเนี้ยขอเร็วกว่านี้ได้ไหมครับ โอเค ผ่านแล้วผ่านแล้ว สนุกนะ stage นี้ค่อนข้างดีเลยอะเฮ้ย บอสเหรอ ใกล้จบแล้วใกล้ชนะแล้ว เย้ จบแล้ว แล้วไงต่อ ไม่เหรอ อุ้ย เฮ้ย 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 โดนดึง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  เฮ้ย เฮ้ย ตัวลอย ตัวลอย เชี่ย เดี๋ยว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 อะไรเนี่ย เย้ จบยังโอ้ เฮ้ย เดี๋ยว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 โอ้ย เว้ยเลยตกใจหมดเลย เย้ จบแล้ว จบอีกตัวหนึ่งละ เย้ เดี๋ยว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 ผมว่าน่าจะเป็นการบอสน่าจะมาเรื่อยๆนะผมว่านะ ผมคิดว่าเฮ้ยว่าแต่มันขึ้นมายังไงเนี่ย เป็นยังไงบ้างครับกับเกม Roblox Map Escape Running Head นะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องผมด้วยนะ คลิปถัดไปจะทำอะไรหรือเล่น Roblox แบบไหนก็สามารถติดตามชมผ่านทางช่องนี้ได้เลยนะครับ คลิปนี้หวังว่าเพื่อนๆจะสนุกไม่มากก็น้อยนะครับ วันนี้ขอกล่าวคำว่าบ๊ายบาย สวัสดีครับ